ไปประชุมที่ภาคใต้นะครับตอนนั้นเป็น เป็น แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่เจ็ดหรือไงนะครับที่ไปนั่งคุยกัน นะครับเสร็จแล้ว เมื่อเป็นอย่างนั้นเกิดขึ้นแล้วปุ๊บนะครับ แกก็พาผมไปจีนตอนจีนเปิดประเทศผมเข้าไปเมืองจีนจีนไม่มีอะไรจริงๆครับ แต่จีนใช้เวลาสร้างชาติสร้างประเทศโดยการที่ว่าไปก๊อปปี้ทั่วโลกมาก๊อปปี้ทั่วโลกมาแล้วไปสร้าง invention ในในจีนจนกระทั่งว่าเกิดการแข่งขันกับอเมริกาก็เกิดระบบ centralization นะครับจาก ไอ โอ ที ที่อเมริกาสร้าง copy เป็น centralization เราก็ถือโอกาสว่าเอ๊ะเราไม่มีตังค์อย่างเขาเราก็เลย copy เข้ามาก็คือว่าไปใช้ของเขาอะนะโดยใช้คำว่า hashtag นะครับใช้ hashtag hashtag ของผมก็คือว่า hashtag ที่หนึ่งก็คือ copy คืออะไร invention hashtag invention คืออะไร hashtag innovation คืออะไร
สัญชาตญาณให้เป็นโพธิได้มันก็มีจิต ว่างทำงานทุกอย่างด้วยจิตว่างเป็นสุขเมื่อกำลังทำนั่นเอง อ้าวทีนี้ในการทำประโยชน์ตนนะในในเรื่องทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ตนเนี่ยมันก็มีอยู่ว่า คนเรามันมีปัญหาเสมอ ต้องมีปัญหาอย่างนั้นปัญหาอย่างนี้ซึ่งจะต้องตัดสินใจลงไป ถ้าจิตมันวุ่นวายเต็มไปด้วยตัวกูของกูมันตัดสินผิดหมดแน่ จิตมันต้องเกลี้ยงจิตมันต้องสงบจิตมันต้องเย็นจิตมันต้องว่าง มันจึงจะตัดสินลงไปได้อย่างถูกต้องว่าข้อนี้ควรทำ อะไรทำอย่างไรทำเท่าไรทำเพียงไหนทำเมื่อไร มันจะตัดสินได้ถูกต้องในการตัดสินใจ ในเรื่องที่สำคัญสำคัญ โดยเฉพาะ การตัดสินใจพลาดนะมันก็พลาดหมดตลอดสาย การจะตัดสินใจอะไรได้ถูกต้องก็ต้องต้องทำด้วยจิตที่ปกติไม่ถูกรบกวนด้วยสัญชาตญาณอย่างกิเลส คือสัญชาตญาณอย่างสัตว์ หรือเรียกว่าความรู้สึกฝ่ายต่ำ ไอ้สิ่งเหล่านี้อย่ามารบกวนจิตใจ ให้จิตใจเป็นอิสระแล้วทำอะไร จะตัดสินใจอะไรมันก็จะตัดสินใจได้ถูกต้อง ทีนี้ถ้าพัฒนาสัญชาตญาณได้แล้วมีสัญชาตญาณที่พัฒนาแล้วนะ ปราศจากความรู้สึกตัวตนทั้งหลายเหล่านั้นแล้วนะ มันก็สามารถที่จะ ควบคุมความฉลาด ฟังดูมันก็แปลกนะ ว่าความฉลาดเฉลียวฉลาดนั่นนะยังเป็นสิ่งที่ต้องควบคุมนะ ถ้าควบคุมไม่ได้ความฉลาดนั่นแหละ จะเกิดเป็น การทำผิดทำเลวอย่างสูงสุดเพราะฉลาด จึงพูดได้ว่าความฉลาดนั่น ไปเป็นพระอรหันต์ก็ได้ แต่ความฉลาดนั่นไปเป็นโจรมหาโจรอันร้ายกาจก็ได้ ถ้าควบคุมความฉลาดได้ถูกต้องมันก็เป็นไปในทางที่ถูกต้องมันก็ไปจบอยู่ที่การเป็นพระอรหันต์ ถ้ามันควบคุมความฉลาดไม่ได้มันก็คดโกงมันก็คอร์รัปชันมันก็ต้องปลีกออกจากสังคมมันก็ต้องไป ดันทุลังไป เป็นมหาโจรอัน อันร้ายกาจดำรงตนอยู่ด้วย ความรู้สึกชนิดนั้น เนี่ยคนเรา มักจะควบคุมความฉลาดของตนไม่ได้ มักจะปล่อยความฉลาดเดินไปในทางที่ผิด ไปเผลอกันนิดเดียวก็เห็นว่าขโมยดีกว่า หรือเอาสักทีก่อนเถอะ นี่มันควบคุมความฉลาดไว้ไม่ได้ เป็นสิ่งที่ประหลาด อยู่ว่าความฉลาดเป็นสิ่งที่ต้องควบคุม สติปัญญาตามธรรมดาที่เรียกว่าสติปัญญาตามธรรมดานั่นนะต้องควบคุม ถ้าไม่ควบคุมมันเดินผิดทาง ภาษาไทยนี่ออกจะลำบากว่าสติปัญญาใช้ได้ทั้งสองอย่าง สติปัญญาชนิดที่ยังไม่ปลอดภัยก็เรียกว่าสติปัญญา สติปัญญาชนิดที่ปลอดภัยก็เรียกว่าสติปัญญา เราจะต้องระวังกันให้ดีๆ ภาษาบาลีเขาแยกเรียกกันคนละอย่างสติปัญญาชนิดเฉโกนะมันฉลาดเท่าไรเท่าไรก็ได้ แต่ถ้าปัญญาชนิดปัญญาล้วนเป็นอธิปัญญาแล้วมันมันมันผิดพลาดไม่ได้ นั่นเด็กที่ฉลาดมันมันทำผิดอย่างเลวร้ายก็ได้ไปเป็นโจรก็ได้ ภาษาฝรั่งเขาก็แบ่งไว้ดีว่าถ้าเป็น intellect intellect สติปัญญาอย่าง intellect นี่ยังไว้ใจไม่ได้ มันจะไปในทางไหนก็ได้ ถ้ามันเป็นสติปัญญาอย่าง wisdom เป็น insight เป็น intuition เป็นอะไรอย่างนั้นไว้ใจได้มันไม่ไปในทางผิด เนี่ยสติปัญญาตามธรรมดาของมนุษย์มันเป็นแต่เพียงสติปัญญาเฉลียวฉลาด ตามธรรมชาติของมันสมองที่ฝึกไว้ดีที่ทำไว้ดี แต่ถ้าไม่ควบคุมมันหันไปในทางผิดแล้วมันก็ผิดลึกผิดร้ายกาจ นี่เราจะต้องมีการควบคุมความเฉลียวฉลาดไว้ให้ได้ จึงจะปลอดภัย ถ้าพัฒนาสัญชาตญาณมาเป็นสัญ สัญชาตญาณโพธิได้แล้ว มันก็ควบคุมสติปัญญาได้คือควบคุมความความฉลาด ของตนไว้ได้อยู่ในขอบเขตของความถูกต้อง ทีนี้ ดูต่อไปว่าจะใช้กันอย่างไรหน้าหน้าในหน้าที่ทำประโยชน์ตัวเอง เมื่อพัฒนาสัญชาตญาณได้อย่างที่ว่า